ขรรค์ชัยสุจิตต์ทอดน่องท่องเที่ยว ส่งท้ายปลายปีเดือนธันวาคม ย้อนเหตุการณ์กรุวัดราชบูรณะแตก สู่เรื่องราวเจ้านครอินทร์ที่ถูกด้อยค่าจากหน้าประวัติศาสตร์ไทย
เจ้านครอินทร์นี่แหละทำให้อยุธยากลายเป็นศูนย์กลางการค้านานาชาติ เพราะทั้งหมดเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากจีน เดิมทีมันไม่ใช่เป็นศูนย์กลางการค้านานาชาติ เจ้านครอินทร์เนี่ย ชำนาญการค้าทางทะเลมาก่อน ก่อนที่จะมาอยู่เป็นกษัตริย์อยุธยา และบริเวณที่ เจ้านครอินทร์เคยเป็นกษัตริย์เมืองสุพรรณ รัฐสุพรรณภูมิ เป็นบริเวณที่ถูกเรียกว่าสยาม
ห้ามพลาดพบกันพฤหัสบดีนี้เวลา สองทุ่มตรง ทางเพจ Facebook มติชนออนไลน์ เพจข่าวสด เพจศิลปะวัฒนธรรม และ YouTube matichon TV